สวัสดีครับพี่น้องชาวโลกเจอกับลุงแหวงตูดเหล็กแอลคนอายุหกสิบบ่ได้แอลฟังตาย อี พี นี้ลุงแหวงจะมา DIY ตะแกรงท้ายให้กับเจ้าเวฟ แอล อี ดี หนึ่งสองห้า คันนี้นะครับ คือลุงแหวงไปได้แหลกท้ายเก่าของ Royal Enfield เอ่อรุ่น Himalayan นะครับ เจ้าของเขาทำหักแล้วลุงแหวงก็เลยขอเข้ามาเอามา DIY ใส่ครับ ตามเริ่มแรกก็ตัดตามรูปนั่นเลยครับ เสร็จแล้วก็ เอาไป เชื่อม แต้มให้มัน เข้ารูปก่อนจะเชื่อมจะแต้มก็อย่าลืมถอด ขั้วลบ ของแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาผ้าชุบน้ำมาห่อหุ้มให้ดีครับ นี่ครับรูปร่างที่ได้ก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวลุงแหวงก็จะถอดออกมาแล้วก็เอามาเชื่อมข้างนอกให้มันแข็งแรงก่อน ขั้นตอนนี้ลุงแหวงก็จะ เอา หูจับ ของอีกอันหนึ่งมาใส่เสริมเพื่อความแข็งแรง เพราะว่าหูจับของฮิมาลายันก็มีอยู่ สองชิ้นเหมือนกัน ก็ เอามาใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวสักพัก ใส่ให้ ครบทั้งสองด้านแล้วก็เชื่อมแต้มให้เรียบร้อย เป็น หูจับฝั่งขวาหูที่สอง ก็ใส่เข้าไป แล้วก็ขันพอแล้วก็ขันน็อตให้พอตึงมือ แล้วก็ ทำการ รอจังหวะนี้รอจังหวะเอา มาเชื่อมแต้ม ก็เหมือนเดิมครับก่อนที่จะเชื่อมจะแต้มก็ต้องเอาผ้าชุบน้ำมาคลุม ถังน้ำมันไว้แล้วก็ชุดสี คลุมให้เรียบร้อย เพื่อป้องกันประกายไฟ เข้าไป ที่ถังน้ำมันเพื่อความปลอดภัยครับ นะ เชื่อมแต้มพอแค่พอติด เพราะเครื่องเชื่อมของลุงแหวงก็รุ่นเก่าแล้วเนาะไม่ค่อยจะ ติดเชื่อมไม่ค่อยจะติดสักที ก็ต้องใช้ความชำนาญหน่อย <laughs> ถึงเวลาถึงเวลา ที่จะได้เปลี่ยนตู้เชื่อมเสร็จแล้วมั้งครับท่านผู้ชมก็ช่วยสนับสนุนลุงแหวง ด้วยการดูเยอะๆหน่อยนะ <laughs> ช่วยกันดูหน่อยนะครับ จะได้มีรายได้ไปซื้อตู้เชื่อมใหม่ครับท่านผู้ชมชาวโลกทุกท่านครับ เชื่อมแต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกออกมาทีนี้ก็เป็นการเชื่อมจริงเพื่อให้ มีความแข็งแรง แล้วก็นำกลับขึ้นไป ใส่ ไว้ที่เดิม อีก ครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทำตัวจับ ชุด สีอีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทำตัว จับ ชุดสีก็ได้ของ เดิมนั่นแหละครับของเดิมจากฮิมาลายันนั่นแหละครับเอามาตัดพอดีรูใหญ่ไม่ต้องเจาะทีนี้ก็ต้องเอามาเจาะให้เท่ากับ รูน็อต เบอร์ เบอร์แปด เสร็จแล้ว ก็ ตาบเกลียวให้เรียบร้อยครับไม่ต้อง ไม่ ต้องเชื่อม แต้มน็อตครับ ทำเป็นเกลียว ไปในตัวเลยเพราะเหล็กมันหนาอยู่แล้ว ก็ทำทั้งสองตัวก็ การเจาะการทำเกลียวก็ ค่อยๆทำแล้วก็ ใส่น้ำ หยอด หยอดน้ำมันหล่อลื่นไปเพื่อไม่ป้องกันไม่ให้ ตัวตาบเกลียวหักครับ นี่ฮะก็ตาบเกลียวเสร็จเรียบร้อยก็ต้องเอา น็อตมา ลอง ขันใส่ดูก่อนนี่ครับหยอดน้ำมันด้วย นะครับแล้วก็ลอง นี่ได้แล้วก็นำกลับขึ้นมา ติดตั้งอีกครั้งหนึ่ง ใส่แล้วก็ ร้อยน็อตให้เรียบร้อย ร้อยน็อตจับ ร้อยน็อตเบอร์สิบสองให้พอดีแล้วก็ ใส่ อ๋อขันให้แน่นพอตึงมือ ให้มันตรงกับรูชุดสีในขั้นตอนนี้ลุงแหวงก็พลาดทำน็อต ร่วงลงไปในซอกหลืบของมอเตอร์ไซค์
เออ เออ
ก็ต้องได้ใช้วิชามือแม่เหล็กค่อยๆใช้ประแจ ที่เป็นแม่เหล็ก จับดูดออกมาแล้วก็ใส่เข้าไป ที่ชุดสีได้อย่างง่ายดายครับท่านผู้ชม อ้าว จับ น็อตขันน็อต ที่จับชุดสีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เชื่อมแต้มอีกทีหนึ่งก่อนที่จะยกออกมา เอาไปเชื่อมให้มันแข็งแรง เสร็จแล้วก็เสริมความแข็งแรงให้กับเจ้าแหลกท้ายตรงส่วนที่เป็นมุมโค้งด้วย เหล็ก เส้น อย่างที่เห็นแล้วครับ หน้าตาอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามัน ส่วนนี้มันจะซ่อนอยู่ ส่วนที่จับแหลกท้ายมันจะซ่อนอยู่ใต้เบาะก็เลยไม่ค่อย ซีเรียสเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม คราวนี้ก็อันนี้ยังไม่ได้ทำสีนะ ก็ลองใส่แล้วก็ ถ่าย เป็น นี้ให้เพื่อนๆได้ดูกัน นี่เป็นสีดำมองไม่ค่อยชัดครับรถก็สีดำ อ่า ก็จะไม่ค่อยยื่นออกมาสักเท่าไหร่สั้นๆครับ ในมุมบน นะมุมด้านหน้าด้าน หน้ามอเตอร์ไซค์ นี่ครับเสริมความแข็งแรงมันจะออกถ้าใส่แล้วมันก็จะออกมาแบบนี้ครับนี่ครับซ้ายขวา ต่อขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเอาไป ลอกสีเดิมออกก่อนที่จะทำสีใหม่นะครับเราต้องลอกสีเดิมออกครับถ้าไม่ลอกสีเดิมออกพ่นเข้าไป มันสีเดิมจะไม่ค่อยจับกับ สีใหม่สักพักมันก็จะแตกลายงาครับ ก็พอดีลุงแหวงมี อันนี้ น้ำยาลอกสี เก่าอยู่แล้วเนาะเหลือใช้ มาครั้ง ก่อนนู้น ก็เอามา ทา ลอก สีเก่าให้ออกให้หมดครับ แล้วก็ขัดทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก็ สีเอ้ยน้ำยาลอกสีนี่ก็ อันตรายนะครับอย่าให้เข้าตาอย่าให้โดนผิวหนังเพราะว่า โดนผิวหนังนี่แสบปวดแสบปวดร้อน ถ้าเข้าตานี่ ตาบอดได้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ สีเริ่มผุพองแล้ว ผุพองผุพองพองผุ แล้วก็ ข้ามขั้นตอนมาเลยครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ขัดทำความสะอาดแล้วก็พ่น เรียบร้อยแล้วครับ ลงแลกเกอร์เงาวับแล้ว เดี๋ยว ก็จะรอให้แห้งแล้วก็เตรียมติดตั้งใช้งานได้เลย คุณผู้ชมครับ หลังจากที่ทำสี ให้กับ แล็กท้ายแล้วก็นำมาติดตั้ง ก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับ พอดีมันเป็นสีดำเนาะ ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม นะครับสำหรับ อี พี นี้ ใครเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติด กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงแหวงตูดเหล็กด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ